ครับ สักนิดหนึ่งครับให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายรูปสักนิดหนึ่งครับนี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในส่วนของมาชิตะสาหร่ายทะเลย่างนะครับให้น้องๆได้ชิมกันมีสองรสชาติด้วยกันครับและตอนนี้ครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่ครับในเครือของสิงห์คอร์ปอเรชั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสาหร่ายทะเล ย่างนะครับมาชิตะนั่นเองครับตอนนี้ครับผมต้องขอขอบคุณผู้บริหารของเราครับเดี๋ยวจะให้คุณเต้ได้
คิดถึงจังเลย
แล้วเอลล่ะคิดถึง Kyuhyun หรือเปล่า
คิดถึง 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 หมึกย่างเกาหลีสามรสหอมกรอบเข้มข้น
หอมกรอบเข้มข้น됐어 요
อ๋อครับครับ
ครับ
อ๋อ
เอาละค่ะเพราะความรักของทุกคนเขาได้อันดับหนึ่งแบบนี้อะค่ะ
ครับ
ความฮอตของคุณทำให้ผมรู้สึกว่าขนาดผมนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยกลิ่นตัวคุณหอมมาก
옆에 계시는데 Kyuhyun 씨는 향기가 너무 좋대요.
เพราะว่าซูเปอร์จูเนียร์เนี่ยเขาบอกว่าคุณกลิ่นตัวหอมที่สุด
Kyuhyun 씨가 향기가 제일 좋은 멤버라고 다른 멤버들이 말씀하셨 대 요.
ขนาดที่ซีวอนเนี่ยเป็นคนบอกเองเลย
씨가 말씀하셨대요.
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
คือ อยาก
ถ้าเป็นสไลด์ทะเล ย่าง เต มาชิตะ
ถ้าเป็นสาหร่ายทะเลย่างต้อง
มาชิตะ
ต้อง
มาชิตะ
태국어로 하나 가르쳐 드리고 싶대요.
อ๋อครับ
คือในฐานะที่คุณเป็นมักเน่ของวงซูเปอร์จูเนียร์แล้วก็เกาหลีเนี่ยอากาศหนาวกว่าบ้านเราเยอะ น้องๆเขาเลยเป็นห่วง
Kyuhyun 씨가 슈퍼주니어 멤버의 막내시고요. 그리고 한국은 원래 날씨가 훨씬 춥잖아요.
네
ผมอยากสอนคำนี้แต่ต้อง
이 단어 를 가르쳐 드리고 싶어 요.
ออกเสียงตามผมด้วยนะครับ
근데 똑같이 따
พี่ชาย ต้องหนาว ฝนที่ตกทางโน้นมาถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอผมไปหรือเปล่า เราเรื่องเล่าสู่กันฟัง
โอ้ คุณเลย ChoKyuhyun
รักนะเด็ก <laughs>
아,